วิชาศิลปะสร้างสรรค์
หนังสือศิลปะสร้างสรรค์เด็กๆเปิดใบงานไปหน้าที่ 17 ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 17 นะคะ ใบงานนี้มีชื่อกิจกรรมว่า ซื้อของในห้างสรรพสินค้านะคะ ค่ะเด็กๆมองเห็นภาพอะไรคะลูก รถเข็นรถเข็นนี้เขาใช้ที่ไหนคะ ห้างสรรพสินค้านะคะลูก ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าเด็กๆระบายสีภาพ แล้วหาภาพสิ่งของที่คิดจะซื้อ 5 อย่าง จากในใบโฆษณาสินค้านะคะ ตัดมาติดลงบนภาพรถเข็น ตกแต่งเพิ่มเติมตามจินตนาการนะคะ ค่ะเด็กๆก็หาใบโฆษณาสินค้านะคะ จากห้างสรรพสินค้าหรือเขาเรียกว่าโบรชัวร์นั่นเองนะคะลูก แล้วเด็กๆอยากจะซื้ออะไรนะคะ เด็กๆก็ตัดรูปภาพนั้น 5 อย่างนะคะลูก มาติดบนรถเข็นนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพอันนี้สมมุติว่าเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่พาเด็กๆไปซื้อของนะคะ มาระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะลูก ค่ะ แล้วเด็กๆก็ตกแต่งรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อของเด็กๆด้วยนะคะลูก ค่ะสำหรับการบ้านในวิชาศิลปะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูใบงานสื่อสารบ้านกับโรงเรียนกันนะคะ